สืบสานมรดกโลกต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ <laughs> โอ้เดินขึ้นเนินเธอโอ้โหภูเขาเสร็จลงรถกระบะจะเธอจ๋าและหลังจากนั้นก็ไปขึ้นเรือต่อจะเธอจ๋านี่ค่ะเราพูดไม่ผิดค่ะเรามาอยู่ที่แหล่งมรดกโลกค่ะเธอจ๋านี่คือแก่งกระจานเธอฉันกำลังมาแก่งกระจานครั้งแรกที่จังหวัด เพชรบุรีจะเธอเขาเป็นเขื่อนที่ใหญ่มากเธอนี่ไงคะมรดกโลกเธอดูสิเขื่อนแก่งกระจานเธอ เธอสวยมากแล้วเธอบอกเลยนะเธอมีโอกาสต้องมาครั้งหนึ่งมานั่งเรือ สนุกดีเธอเธอดูนะนี่วิวโอ้โหเธอ ใหญ่มากแล้วนี่คือโอ้โหเธอนั่งในเรือนะจ๊ะเห็นแบบเธออันนี้เราไม่รู้ว่าเราเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นแบบว่า มันไม่ใช่แม่น้ำเนาะมันคืออะไรจะเป็นอ่างเก็บน้ำก็ไม่ใช่จะเป็นเขื่อนก็ไม่ใช่นะเราไม่รู้เราเรียกว่าอะไรใครรู้บอกรู้ด้วยนะจ๊ะเธอแต่นี่ค่ะคนสวยนั่งชมวิวเธอจ๋าดูสิเธออากาศดีมากเธอ ออกซิเจนนี่คือวันนี้ได้ไปแบบ เต็มที่แล้วเธอดูสิคนนั่งเรือเล่นกันเต็มไปหมดเลยเธอสนุกมากเราบอกเลยนะเธออากาศดีลมเย็นสบายแล้วเธอดูสินี่ดูสิคนสวยก็นั่งเรือชมวิวโอ๊ยตายละลมแรงหมวกจะปลิวแต่ก็นะคะต้องคีปลุกนะคะคนสวย <laughs> เธอแต่แก่งกระจานเธอกว้างมากใหญ่มากเธอต้องนั่งเรือเป็นชั่วโมงอะเธอคิดดูกันแล้วกันว่าแบบเธอกว้างขนาดไหนดูคุณพี่เขาเก่งมากเขาขับพาดิฉันพาชมมาเธอคิดดูกันแล้วกันพาชมไปบอกว่าเธอสนุกมากอันนี้บอกเลยนะคะใครมีโอกาสมาเนี่ยเธอเพชรบุรีมาเลยนะคะเธอขอแนะนำมาครั้งหนึ่งค่ะมรดกโลกและที่สำคัญนี่คือไฮไลท์นี่เธอมีน้องลิงค่ะอยู่บนเกาะคือชื่อเกาะน้องลิงเกาะน้องลิงนี่คือแบบว่ามีลิงอยู่เป็นแบบว่าเป็นครอบครัวเธอเขามาอาบน้ำแล้วนี่ก็คืออีกไฮไลท์ดิฉันต้องเดินขึ้นมาจากเนินภูเขาเลยค่ะคุณขาเพื่อมาสะพานแขวนเธอ ฉันมาเดินสะพานแขวนซึ่งเธอเป็นสะพานแขวนที่โอ้โหเธอ มันคือแบบเดินแล้วเสียวอะเธอเอาพูดได้คำเดียวว่าเดินแล้วเสียวแต่ก็แบบเขาให้ขึ้นได้ทีไม่เกิน15คนเธอใหญ่มากแต่แข็งแรงนะจ๊ะเธอเห็นวิวนี่เธอเห็นวิวเขื่อนอะและนี่มีที่พักด้วยจ้ะเธอเขามีรีสอร์ทให้พักด้วยและมาทำอาหารนี่เธอจะทำอาหารบางพี่บางคนเขาก็มากางเต็นท์นะจ๊ะนี่จ้ะดิฉันก็แอบขอถ่ายเขาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย